มอนช้าแล้วเด้งไม่ทัน
หมุนทีละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อะลองแป๊บ
ว่าจะเข้าไปยังไง
ไม่ใช่
อ๋อเหี้ย back step อีก
SP อ่ะหมุนใช้เท่าไหร่ครั้ง
ครั้งละ5แล้วกูไม่รู้ว่าต้องหมุนกี่ครั้งถึงจะตายเนี่ยเดี๋ยวลองก่อน
ไม่เห็น
คือกาต้ากูมันไม่ค่อยมันไม่แรงเหมือนตอนทองแล้วไง
ปั่น ต้องปั่น
เดี๋ยวลองก่อน
ให้ตาย
เดี๋ยวลองกองนี้ด้วยนะเอ้ยไม่เอากองนี้มาตรงนี้ดีกว่ามานี่ เรียบร้อยใครโดนรวบไปแล้วเมื่อกี้นี้ พี่ต้องโดนรวบไปแล้ว รวบไปแล้วไหนดูดิหมุนทีละเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่วะ1,700 1,600
ไม่ตายเด็ก
1,600 1,200
ดูเดียวกี่ที เฮ้ย 10ตายเนี่ย
เป็ด 10ก็ตายอะแต่หมามันไม่มีหมาด้วยเมื่อกี้เนี้ย
ลากแค่ได้5ตัวแล้วก็หมุน ถึงจะคุ้ม
รักกันจริงก็ไม่อยาก
โคตรจะแมน
พี่ฝนตกอีกแล้ว
หาหนังเรื่องอะไรดูรอโมย
แจ็คสเปโร่